สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่อง อัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีไซส์พวกแม่พันธุ์นะครับ มานำเสนอนะครับผมนะครับ แต่ละต้นนะครับ แบบ ใหญ่ๆบึกๆเลยนะครับ ครับค่าจัดส่งอยู่ที่30 บาทนะครับ ทุกคนครับ ก็ เหมาๆนะครับผมนะครับ ส่วนท่านเฉพาะท่านที่โอนนะครับท่านว่าท่านที่ปลายทางก็50 บาทนะครับผม ที่เห็นนี่ก็เป็นไม้แบบ ทำได้แล้วนะครับผมนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะครับ ไม้ด่างแบบนะฮะเดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับ ครับวันนี้มีมาแบ่งเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะครับ ก็นี่ก็ กระถาง10 12นะครับ ใหญ่จัดนะครับ ครับเป็นไม้ของเฮียชัยนะครับ ยังไม่ได้ แตะต้องหัวเลยนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้ผมแบ่งอยู่800นะครับผมนะครับ800 บาทนะครับ เป็นบอนใบหอก ดุดุเข้มๆนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น แดงแป๊ดนะครับผมนะครับดุดันนะครับ แบ่ง550นะครับ กระถาง8นะครับ ราคาลุยไฟนะครับผมนะครับ ส่วนกระถางนี้ก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ แบบแดงแข่งกันเลยนะครับแดงดำเข้มแข่งกันเลยครับ กระถาง8ทั้งคู่นะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้ก็แบ่งอยู่ที่ เท่าไหร่ดีนะ ไม่รู้จะโหดไปไหนนะครับ ไปอยู่ใกล้ต้นอื่นก็ต้นอื่นก็ หงอยเลยนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่750นะครับผม750นะครับผมนะครับ แม่พันธุ์นะครับผมนะครับ แม่พันธุ์นะครับ เป็นงานกระดูกนะครับผมนะครับ ยังไม่มีชื่อนะครับผมนะครับ อยู่ในกระถาง8นะครับ ส่วนนาคาลุยไฟนี่ก็ น้อง เป็นใบเก่าๆจะมีตำหนิใบเดียวนะครับผมนะฮะเป็นฟอร์มประกวดเลยครับผม550นะครับนาคาลุยไฟไซส์แม่พันธุ์นะครับ550นะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นตีใหญ่นะครับผมตีใหญ่นะครับ ตีใหญ่อันนี้เป็นไม้จอมนะครับผมนะครับ ไม้จอมได้ 4-5 เดือนแล้วครับผมนะครับ หัวก็ใหญ่แล้วครับ เขี้ยวก็เพียบนะครับผมนะครับ ก็เมื่อ เกือบ2 เดือนแล้วครับผมเปลี่ยนดินเขานะครับผมนะครับ ตีใหญ่นะครับผมนะครับ ผมแบ่งจอมนะครับผมนะครับแบ่งจอมด้วยนะครับผมนะครับ แบ่งจอมตีใหญ่นะครับ แบ่งให้ไปทำนะครับผมนะครับตีใหญ่นะครับ เป็นไม้แรกอีกตัวนะครับผมที่น่าสะสมนะครับผมนะครับ อันนี้ก็คืนทุนได้แป๊บเดียวนะครับแบ่งอยู่ที่600 บาทนะครับผม600 บาทตีใหญ่นะครับผมนะครับ ส่วนกระถางนี้ก็จะเป็น ดาราแผงนะครับเป็นแม่พันธุ์นะครับอยู่ในกระถาง8นะครับผมนะครับ ก็ ด่างแบบนี้นะครับนะฮะสมมติว่า ของคุณลูกค้ายุบตัวไปหรือว่าอะไรนะครับตอนช่วงเมษายนนะครับ รับน้องไปเลี้ยงนะครับไปทำจำนวนนะครับผมนะครับอยู่ในกระถาง8นะครับ ครับแบ่งอยู่ที่490 บาทนะครับผม490 บาทนะครับดารานพรัตน์แม่พันธุ์นะครับผมนะครับด่างแบบนี้นะครับสวยครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็น ใบหอกนะครับที่ว่ากระดูกลึกๆนะครับ พวกต้นกระถาง6ผมแบ่งไปจนหมดนะเหลือแต่จอมนะครับผม จอมนี่ก็ได้4 เดือนแล้วครับผม4 เดือนขึ้นไปแล้วครับผมนะฮะสองต้นนี้ ไม่รู้ต้นไหน คือคนละ พื้นใบคนละ รูปทรงนะครับแต่เป็นแม่อุ้มฝักเดียวกันนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ คือ จะกัดสีลึกครับผมนะครับแดงกระดูกแบบนี้นะครับผมนะครับ นี่นะฮะ อันนี้หลอดใหม่ของเขานะครับผม แบ่งกระถางละแบ่งจอมนะครับผมเอาไปทำได้นะครับผมนะครับแบ่งกระถางละ400นะครับผม400 บาทนะครับผมนะครับ ส่วนกระถางนี้ก็ไม้ งานหัวนะครับผมนะครับงานหัวนะครับใครที่ชื่นชอบไม้เมล็ดนะครับ นะฮะใบเดียวนะครับ ใบเดียวนะครับแต่หัวใหญ่นะครับผมนะครับ ก็ไปทำจำนวนได้นะครับผม คือพ่อค้าการันตีให้ว่าหัวใหญ่เลยนะครับผมนะครับ เป็นลายแบบนี้นะครับเป็นลายไม้เก่านะครับผมนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่ เอาไป350 บาทนะครับผมนะครับ หมายถึงว่าคนที่ชอบทำจำนวนนะครับผมนะครับแล้วก็แบ่งปันให้กับ ข้างบ้านนะครับผมนะครับอันนี้แป๊บเดียวครับเดือนเดียว นะฮะคืนได้เลยนะครับแล้วก็เหลือเธอไว้นะครับผมนะครับ ไม่รู้จะโหดกระโดดใส่เป็ดไปไหนนะครับแบ่งกันนะครับผมนะครับผมมีก็อยู่หลายต้นนะครับผมแต่ต้นนี้ จะแจ่มกับเขาหน่อยนะครับ นะฮะ ต่อมาเป็นขุนพันธ์นะครับผมไซส์แม่พันธุ์นะครับผมขุนพันธ์ นะครับผมเป็นไม้แรงอีกตัวนะตับเสือเรานะครับผมนะครับขุนพันธ์นะครับแบ่งกระถาง8นะครับผม450 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นไม้เมล็ดทศกัณฐ์กับศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับ จะกัดสีแบบนี้นะครับผมเคยแบ่ง700นะแต่วันนี้ผมจะแบ่งไม่ถึงแล้วครับผมนะครับก็คือแบ่งนะครับผมนะครับนะฮะ นะครับ เป็นทศกัณฐ์หุ้มทองนะครับผมนะครับทศกัณฐ์หุ้มทองหลอดใหม่มานี่เหลืองทองเลยนะครับผมนะครับ กระถางนี้แบ่ง อยู่ที่600 บาทนะครับผม600 บาทนะครับผมนะครับทศกัณฐ์หุ้มทองนะครับผม นะ ต่อมาเป็น เนี่ยครับ เป็นตีใหญ่อีกหนึ่งต้นนะครับอันนี้เป็นหน่อนะครับผมแล้วก็ ตีใหญ่จะเป็นไม้ที่ ไม่สูงนะครับผมเนี่ยครับผม โตเต็มวัยก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับตีใหญ่นะครับผมนะครับใบจะมีตำหนินิดนึงและน้องเป็นไม้ก้านแข็งนะครับผม ใบนี่เป็นใบเบี้ยที่มีตำหนินะฮะไม้ กระถางนี้ไม้หน่อที่มีอายุ ได้ อ่ะผมการันตีให้นะครับผมนะว่า จริงๆไม่ใช่ไม้ผมนะฮะผมยกเข้ามาจะมาทำนะครับผม นะครับ ตีใหญ่เป็นไม้ที่หายากนะครับผมแบ่งอยู่ที่450 บาทนะครับหน่อนี้นะครับผมนะครับ แบ่งกันนะครับผมนะครับ ส่วนกระถางนี้นะครับได้มานานแล้วครับไม้หัวใหญ่มากเลยนะครับผมเป็นไม้ที่ กัดสีหรือไงครับเป็นงานกระดูกนะครับคือใครที่ชอบแบบสาย dark dark นะครับผมนะครับ ไม้ ไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรผมนะฮะไม้ก้านแข็งนะครับผมนะครับ แบ่งให้ไปทำนะครับแบ่งอยู่ที่450 บาทนะครับผมอันนี้หัวใหญ่มากนะครับผมนะครับอยู่กับผมมาปีฝ่าแล้วนะครับผมแล้วก็จะไม่โตไม่สูงนะครับผมนะครับ นะ ส่วน2ต้นนี้เป็นแม่อุ้มฝักเดียวกันนะครับผมนะครับ ผมแบ่งกระถางนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวกระถางนี้ผมจะไปงานพิษณุโลกอีกไม่กี่วันแล้วครับผมนะครับนะ ครับจะเอาไปให้เขาดูนะครับว่าไม้เมล็ดที่ผสมนะครับผมนะครับ นะกระถางนี้เป็นไม่แน่ใจว่าเป็นหน่อหรือเปล่านะครับแบ่งอยู่ที่250 บาทนะครับผม250 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้ใหม่ไม้แลตัวใหม่นะครับผมนะครับนี่คือทองขวัญเมืองนะลูกค้าทองขวัญเมืองนะครับผมนะครับกระถาง6นะครับผมทองขวัญเมืองนะครับผมนะครับ เป็นไม้ ของคุณละมิดานะครับผมนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทองขวัญเมืองนะครับผมนะครับสวยงามมากเลยนะครับผมหน้าอย่างก็ซัน ชายเดย์เลยนะครับผมกระถางนี้นะครับผมเอาจริงๆนะคนเล่นไม้แลจะรู้นะว่า ต้นนี้เหมือน ซันชายเดย์เอาจริงๆนะครับถ้าแต่เราไม่พูดถึงเพราะว่าเขาก็เพิ่งเปิดตัวทองขวัญเมืองนะครับผมนะครับผมแบ่งอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับกระถางนี้นะครับ ส่วนมีกระถางรองลงมานะครับผมทองขวัญเมืองนะครับผมนะครับเลือกหน้านะครับ คือไม้ขึ้นกระถาง6หมดแล้วนะครับผมนะครับ ทองขวัญเมืองอันนี้อาจจะปลูกที่หลังนะครับผมนะครับปลูกที่หลังนะครับแบ่งอยู่ที่950 บาทนะครับผมทองขวัญเมืองนะครับมี2ต้นนะอันนี้ออกติดหน้าแดงนะครับผมแล้วแต่คนชื่นชอบนะครับผมเป็นมีดเดียวกันหมดทั้ง3ต้นนะครับผมนะครับแต่ น้องก็นะ เราก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับได้กระถางนี้แบ่งอยู่ที่900 บาทนะครับอันนี้ 950นะครับทำไมคือหลอดใหม่น้องยังไม่กลางแต่หลอดใหม่ก็เหลืองเหลืองแดงนะครับคือถ้ากลางผมก็ค่อยเอาอีก50 บาทนะครับผมนะครับ ทองขวัญเมืองมีทั้งหมด3กระถางนะครับผมนะครับกระถางนี้จะใหญ่แล้วนะครับผมขึ้นกระถาง8ได้แล้วนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นเงาจันทร์นะครับผมเงาจันทร์คุณลูกค้าครับผมนะครับแบ่ง 2,600 บาทนะครับกระถาง5 ครึ่งนะครับผมเงาจันทร์นะครับผมอันนี้หลอดใหม่นะครับผมไม่รู้ว่า คือใบเขาจะแน่นนะครับผมนะครับ เงาจันทร์นะครับผม 2,600 บาทนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาต่ออีกนิดเดียวนะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็น เกาะเพชร7สีนะครับผมเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมแบ่งหน่อนี้นะครับอันนี้เป็นงานหน่อนะผมยังไม่เคยทำเลยนะครับเป็นนะฮะแบ่งหน่อนี้นะคุณลูกค้าครับผมนะครับเดี๋ยวผมว่าจะทำ ต้นใหญ่นะครับผมนะครับเดี๋ยวแบ่งหน่อนี้ให้นะหน้าเธอเปิดสวยแล้วครับผมนะครับเกาะเพชร7สีที่สวนนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่350 บาทนะครับผม350 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็ไม้ เมล็ดนะครับผมไม้เป็นไม้เมล็ดนะครับที่ผม เปิดอยู่550นะครับผมนะครับ คือผมเอาแม่เข้ามา 1,500นะครับแล้วหายไปทั้งแม่ทั้งลูกเลย แล้วเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับผม จ่อยจอดบ่ต้องจ่อยเลยแล้วครับผมไม้เมล็ดนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่ง350นะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะครับเป็นชิ้นผ่ามีต้นเดียวด้วยครับในสวนผมหาเขาไม่เจอเลยนะฮะทั้งแม่นะไม่รู้ซุดยังไงนะครับ สลับผัดโผนะครับ คือเป็นไม้ที่มีเม็ดสีนะฮะและเป็นไม้ด่างนะครับผมนะครับ นี่ก็เป็นเกาะเกร็ดนะครับผมนะครับ นี่ก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผม อาจจะไปคล้ายหลายตัวนะเป็นไม้เมล็ดนะครับผมเป็นไม้เมล็ดด่างที่ด่างเขียวนะครับผมด่างเขียวอ่อนนะประมาณนี้จะคล้ายกันหลายตัวอยู่นะครับผมนะครับต่อมาเดี๋ยวผมแบ่งแทนใจนะครับผมนะครับหน่อเต็มกอเลยลูกค้าหน่อแทนใจนะครับผม มีอยู่ โอ้หลายเยอะเยอะจังเลยนะครับผมนะครับด่างทุกใบนะครับผมแทนใจนะครับนะฮะโดยเฉพาะหลอดใหม่นี่แบบ กาค่าพริกวิ่งหนีเลยนะครับผมนะครับนะฮะ นะครับแทนใจนะลูกค้าตัวนี้เป็นตัวแผงนะลูกค้าแทนใจนะครับผมนะครับจะไปคล้ายกับ ซันชายหรือว่ากาค่าพริกนะครับผมนะฮะ นะครับซันชายนะครับคือตัวแผงเราหายากเนาะแบ่งกอนี้นะครับผมแบ่งอยู่ที่350 บาทคุณลูกค้าไปแยกเอาเลยนะครับผมแยกหน่อผ่าหัวเลยนะครับผมนะครับสำหรับ เซียน ที่แบบ เซียนผ่านะครับแล้วก็ทำจำนวนนะครับเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ350 บาทนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะวันนี้ผมมาน้อยนะฮะแต่ก็มานะครับผมนะ ครับฝากด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมนะทำจำนวนได้เลยนะครับผมนะครับได้มากได้น้อยนะครับ ผมก็ดูไซส์เอานะครับกระถาง8นะฮะก็เลี้ยงมานานแล้วครับนี่ก็เป็นไม้ เมล็ดผมมีนะครับ ผมมีต้นชิ้นผ่าอยู่ต้นเดียวอย่างที่เรียนให้คุณลูกค้า ฟังนะครับ ผมก็เลยต้องรอหน่อเนี้ยนะครับหน่อเนี้ย จอมผมเหลือจอมกับหน่อ <laughs> นะอันนี้คือหน่อเขานะครับเป็นไม้เมล็ดของผมนะครับ นะก็เดี๋ยวจะแบ่งกระถาง แบ่งชิ้นผ่านะครับแบ่ง450นะครับผมอย่าว่าผมขายแพงเลยครับบางต้นบางทีเราไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมทำได้ต้นเดียวนะฮะ บางทีก็ ไม้เราเอาแม่พันธุ์เราซื้อสิทธิ์มาแล้วเราก็ยังไม่ประสบความสำเร็จใครจะถือก่อนและทำก่อนนะครับผมนะครับ นะฮะเดี๋ยว นี่นะครับผมนะครับ เปิดให้ อีกนิดเดียวนะครับคุณลูกค้าครับนะฮะผมก็อยากจะ present นะครับ นู่นเกาะเกร็ดหน้าม่วงนะครับผมนะครับแบ่ง200โอ้หลอดใหม่มาแล้วหน้าม่วงปล่อยเลยนะครับผมนะครับ200 บาทเองนะครับผมนะครับเกาะเกร็ดหน้าม่วงหน้าใหม่ๆนะครับผมนะครับ นี่เป็นออปติมัสนะครับผมออปติมัสนะครับออปติมัสนะกระถาง6นะครับผมนะครับแบ่ง750นะครับผมนะครับ เกสรพรหมลินแบ่ง950นะครับผมนะครับ ซันเซ็ต สกายนะครับผมหลอดใหม่เนาะ เป็นตะมุตะมีเลย950นะครับผมนะไม่ได้ขายแพงแบบ 1,200 1,300 นะครับแล้วครับผมน้องขึ้นกระถาง8ได้แล้วนะซันเซ็ตต้นนี้นะครับผมนะครับ ก็อันนี้ก็เงาอ๋อเนี่ยครับผมเดินมาผมจะ มาแบ่งต้นนี้นะครับมีอยู่ต้นเดียวในสวนนะครับผมนะครับผมแบ่ง450นะครับคือผมเหลือจอมนะครับผมเหลือจอมกระถางนี้นะครับผมนะครับ นะฮะแม่เขาด่างเทพจัดเลยนะครับและนี่ลูกมานะครับ450นะครับไม้เมล็ดนะครับที่ผมแบ่งสิทธิ์ให้เลยนะครับผมนะครับหน้านี้เป็นออก หน้าม่วงแล้วก็จะมีเหลืองทองนะครับผมดูแม่เขานะครับ แม่นะฮะแม่นู้นนะครับอาจจะไม่เห็นเนาะแต่เนี่ยคือ ได้ต้นเดียวนะครับแบ่ง450นะครับถ้าเกิดว่าหน้าไม้อย่างนี้คิดว่าปั้น แล้วประสบความสำเร็จจัดเลยครับผมนะครับ450นะครับผมนะครับผมก็เรียกว่าผมเหลือหน่อเนาะผมก็ต้องล่อต่อนะครับผมนะฮะก็อีกสัก น่าจะอีกสัก2 เดือนนะครับผมนะครับนะฮะ ถึงจะหัวเอาหัวแบบ แก่ๆหน่อยนะครับ คือให้เขาข้ามสัก6 เดือน ครับผมแบ่ง450นะครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ คำพูดใดนะครับผมที่ผมพูดผิดไปนะครับผมก็กราบขอประทานอภัยนะครับคุณลูกค้านะครับทุกท่านนะครับผมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับลูกค้าใหม่ๆนะครับเผื่อผ่านมาเห็นนะครับผมนะครับกดติดตามมาเผื่อ จังหวะพี่ว่า <laughs> เนาะ จังหวะที่ดีๆก็จะได้แบ่งปันกันนะครับผมนะครับนะฮะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผมนะครับสวัสดีครับ